กราบเรียนอาจารย์ประจำสาขาการตลาดทุกท่านค่ะ ดิฉันนางสาวภัทราภรณ์ ผิวพรรณ เจ้าของธุรกิจน้ำหอมแบรนด์ไทยน้องใหม่ภายใต้ชื่อสโรชาเพอร์ฟูเม่ ถ้าพูดถึงน้ำหอมสโรชาเพอร์ฟูเม่ คุณจะได้รับกลิ่นหอมแห่งความสุขที่คุณสัมผัสได้ เปิดโลกแห่งความสุขผ่านกลิ่นหอมของดอกไม้ไทย ที่เต็มไปด้วยเรื่องราวที่ชวนหลงใหล แบ่งปันประสบการณ์ที่ถ่ายทอดผ่านกลิ่น ซึ่งอาจทำให้ใครหลายคนหวนรำลึกนึกถึงความหลัง ช่วงเวลาอันแสนสำคัญของตัวเองอีกครั้งค่ะ กลุ่มเป้าหมายของเรานะคะ คือผู้หญิงที่มีอายุระหว่าง ยี่สิบเก้าถึงสี่สิบสาม ปี ซึ่งมีความเป็นตัวของตัวเองสูงมากค่ะ มีความคิดสร้างสรรค์ ดำเนินชีวิตอย่างเรียบง่าย รอบคอบ ไม่พึ่งพาความคิดของคนอื่นค่ะ ผู้หญิงในวัยนี้จะมีอิสระทางความคิด ไม่ชอบรูปแบบที่มีทางที่เป็นทางการ มีความกระหายความสำเร็จ และมีความมีความรับผิดชอบสูง พร้อมจับจ่ายใช้สอยเพื่อความสะดวกสบายในชีวิต และที่น่าสนใจคือการซื้อสินค้าเพื่อแสดงสถานะทางสังคมค่ะ ส่วนแบ่งการตลาดของตลาดน้ำหอมของเรานะคะ มีการแบ่งส่วนการตลาดเป็นระดับแมสเป็น หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และระดับพรีเมียม สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ มีมูลค่าตลาดรวมอยู่ที่ เจ็ดพันเจ็ดร้อย ล้านบาท และมีแนวโน้มที่จะเติบโตขึ้นเรื่อยๆค่ะ ทำให้เราเล็งเห็นโอกาสนี้นะคะ ในการทำธุรกิจแบรนด์น้ำหอมสโรชาเพอร์ฟูเม่ค่ะ แบรนด์น้ำหอมสโรชาเพอร์ฟูเม่มีจุดเด่นอยู่ที่การใช้ส่วนผสมจากสารสกัดธรรมชาติ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ไม่มีสารสกัดเจือปนในกระบวนการผลิต ไม่เกิดการระคายเคืองหรือแพ้ รูปแบบการผลิตมีความสวยงามค่ะ ผู้ใช้จะมีความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว และมีราคาย่อมเยาค่ะ จุดอ่อนนะคะ เป็นธุรกิจน้องใหม่ ลูกค้ายังไม่รู้จักตัวแบรนด์มากนักค่ะ ทำให้ยังไม่กล้าที่จะลองใช้สินค้า โอกาสนะคะ ธุรกิจเทรนด์สุขภาพกำลังมาแรงค่ะ ทำให้ผู้บริโภคหันมาสนใจสินค้าที่มาจากธรรมชาติมากขึ้น อุปสรรค สภาวะเศรษฐกิจที่ไม่ค่อยสู้ดีนักค่ะ ทำให้ยอดของผู้ซื้อจำนวนลดน้อยลงค่ะ การวาง positioning นะคะ เราจะมีแบรนด์น้ำหอมอยู่ทั้งหมด สี่ แบรนด์ค่ะ โดยแกนตั้งจะเป็นราคา และแกนนอนจะเป็นการผลิตที่จากธรรมชาติค่ะ จะเห็นได้ว่าแบรนด์สโรชานะคะ มีตำแหน่งที่ราคาถูกค่ะ แต่เป็นสินค้าที่ออร์แกนิกมาจากธรรมชาติมากกว่าคู่แข่งค่ะ วัตถุประสงค์ของธุรกิจน้ำหอมสโรชาเพอร์ฟูเม่นะคะ คือการเพิ่มยอดขายต่อเดือนให้ได้ สี่ร้อย ขวดภายใน สาม เดือนค่ะ เพิ่มยอดขายต่อเดือนให้ได้ แปดร้อย ขวดภายใน หก เดือนค่ะ และเพิ่มยอดขายต่อเดือนให้ได้ หนึ่งพันสองร้อย ขวดภายใน สิบสอง เดือนค่ะ และออกกลิ่นใหม่ทุกๆ สาม เดือนค่ะ กลยุทธ์ที่เราจะใช้นะคะ คือการใช้สื่อออนไลน์ค่ะ ทำการตลาดแบบ online marketing ใช้ดาราถ่ายรูปคู่กับสินค้าเพื่อโปรโมทผ่านช่องทางต่างๆ เช่น Instagram Facebook รวมไปถึงการรีวิวของบล็อกเกอร์ต่างๆใน YouTube ด้วยค่ะ มีการออกบูธไปยังงานต่างๆ เพื่อแสดงสินค้าให้แก่ผู้บริโภคได้เข้าถึงง่ายขึ้นค่ะ จัดทำเว็บเพจขึ้นเพื่อให้ง่ายต่อการสั่งซื้อสินค้าออนไลน์ค่ะ น้ำหอมสโลชาคุคุเม่นะคะ มีขนาด หกสิบ มิลลิลิตรนะคะ ราคาขวดอยู่ที่ หกร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ ซึ่งจะมีทั้งหมด สี่ กลิ่นด้วยกันนะคะ กลิ่นแรกได้แก่กลิ่นกุหลาบค่ะ จะมีกลิ่นกุหลาบหอมหวานๆฟุ้งๆนะคะ กลิ่นที่สองเป็นกลิ่นลีลาวดีค่ะ มีกลิ่นแบบหวานนุ่มละมุนไม่ฉุนมากค่ะ กลิ่นที่สามนะคะ เป็นกลิ่นมะลิค่ะ มีกลิ่นหอมและเลื่อนทำให้รู้สึกสดชื่นตลอดทั้งวันค่ะ และกลิ่นสุดท้ายค่ะ เป็นกลิ่นดอกบัว มีกลิ่นหอมสดชื่น หวานแบบเบาบาง ชวนหลงไหลค่ะ และใช้วัตถุดิบจากธรรมชาติทั้งหมดค่ะ ด้วยวิธีการกลั่นเอาสารสกัดที่เรียกว่าน้ำน้ำมันหอมระเหยจากวัตถุดิบนะคะ และเราใช้น้ำมันมะพร้าวสกัดแยกบริสุทธิ์ค่ะ เป็นตัวทำละลาย ซึ่งมีคุณสมบัติที่ไร้สีไร้กลิ่น และเหลวใสทำให้ติดทนนาน น้ำหอมเรานะคะ จะต้องผ่านกระบวนการหมักที่มีอย่างน้อยในที่มืดนะคะ อย่างน้อย หก สัปดาห์ ก่อนจะจัดจำหน่ายเพื่อคุณภาพกลิ่นที่ดีค่ะ ความต้องการของลูกค้านะคะ คือสินค้าที่มีคุณภาพค่ะ ราคาย่อมเยา สินค้าที่มีกลิ่นหอมเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวค่ะ และก็ติดทนนานด้วยนะคะ เราใช้สารสกัดจากธรรมชาติค่ะ เสริมสร้างความมั่นใจนะคะ และก็ดึงดูดเพศตรงข้ามด้วยค่ะ ช่องทางการจัดจำหน่ายของเรานะคะ มี สอง ช่องทางด้วยกันค่ะ ช่องทางแรกคือลูกค้าสามารถเลือกซื้อสินค้าหรือทดลองสินค้าได้นะคะ ที่ร้าน อีแฟนบอย ค่ะ บูธและวสันต์ค่ะ ช่องทางที่สองนะคะ สามารถเลือกซื้อสินค้าผ่านช่องทางออนไลน์ต่างๆได้ค่ะ ทาง Facebook Instagram และ ไลน์ ค่ะ โปรโมชั่นนะคะ ราคา box set สี่ ขวด สี่ กลิ่นค่ะ ในราคา สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท จากปกติราคา สองพันเจ็ดร้อยหกสิบ บาทค่ะ และหากลูกค้านะคะ สั่งซื้อสินค้าผ่านช่องทางออนไลน์ แล้วก็จัดส่งให้ฟรีด้วยค่ะ งบประมาณนะคะ เราใช้งบประมาณในการพัฒนาสินค้าทั้งหมดนะคะ มีการค่ามีการพัฒนาสินค้า สามแสน บาทค่ะ ค่าขนส่ง หนึ่งแสนสามหมื่น บาทค่ะ และจะมีค่าพรีเซนเตอร์นะคะ ในการโปรโมทสินค้าต่างๆ อยู่ที่ สองแสนห้าหมื่น บาทค่ะ เป็นค่า event marketing นะคะ ในการจัดงานต่างๆ อยู่ที่ สองแสน บาทค่ะ ค่าโฆษณาและประชาสัมพันธ์นะคะ หน้าเว็บไซต์อยู่ที่ หนึ่งแสน บาทค่ะ สรุปค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะคะ เราใช้เราใช้อยู่ที่ เก้าแสนแปดหมื่น บาทค่ะ ยอดขายของเรานะคะ ในหนึ่งเดือนแรกนะคะ ถึงสามเดือนแรกนะคะ จำนวนทั้งหมดเป็น หนึ่งพันห้าร้อย ขวดค่ะ ยอดอยู่ที่ หนึ่งล้านสามหมื่นห้าพัน บาทค่ะ ในเดือนที่สี่ถึงเดือนที่หกนะคะ ยอดขายอยู่ที่ สองพันสี่ร้อย ขวดค่ะ จำนวนเงินอยู่ที่ หนึ่งแสน หนึ่ง หนึ่งล้านหกแสนแปดหมื่นหกพัน บาทค่ะ และในเดือนที่เจ็ดถึงเดือนที่สิบสองนะคะ ยอดอยู่ที่ เจ็ดพันสองร้อย ขวดค่ะ จำนวนเงิน สี่ล้านเก้าแสนหกหมื่นแปดพัน บาทค่ะ และรวมแล้วนะคะ เราจะขายในหนึ่งปีเราจะขายทั้งหมด หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย ขวดค่ะ จำนวนเงินทั้งหมดอยู่ที่ เจ็ดล้านหกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ดิฉันก็ขอขอบคุณค่ะ